โอ้
อุ้ยมีอีดอกนึง
เบิ่งขามันมาพ้ออีกช่องหนึ่งครับ
นี่เห็นบอกมาปอกกันบางนึงนี่ว่าท่านได้ย่างก็สองเก่าอยู่พ่อเห็นแล้วน่ะ
นี่พ้อกัน
นี่
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้สาวภูไทอยู่ที่ป่าอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ครับ
มาไต่เห็ด
มาอีกเทื่อหนึ่งลองเบิ่ง
แม่น
นี่ ดอกแรกของเรา
จะเป็น เห็ดตะไคร่ นะคะ
น่าจะเป็นเห็ดไข่แหละ
แม้ถ้าสาวภูไทไม่ได้เห็ดปวกน่าจะไม่ได้น่าจะไม่เห็นแต่สาวภูไทก็สิเลาะหาอยู่ดอกเพราะว่าเฮา มีสิ้นป่าเนาะ ก็สิไต่ไปเรื่อยๆคือมื้อนั้นล่ะ
ครับ ตอนแจ้งมื้อนี้ ก็ประมาณจักตี 4 กว่าๆมาตอนเช้ามื้อนี้
ตี 4
เอาไปลุ้นกัน
ไปเลาะนำกัน
ไป
ค่ะ
ย่าง นี่ดอกหนึ่งครับ เห็ดปวกดอกหนึ่งครับ ท่ามกลางปวก
ครบแล้ว โอ้
พอแล้วครับ เห็ดปวก สี่ดอก ขาแต่ละยาว
นี่
โอ้
คนลูก
ย่างผ่านมาเห็นไว้แล้ว3ดอก
โอ้ยไม่ขานะเฮ้ย
เป็นอะไร
นี่นะ
โอ้ ต้องไปเบิ่งอีก3ดอกครับ
ไป มาเก็บเห็ดป่านี้ก็คือคักมองนี่แหละค่ะ
มองขาเนาะ
มองขายาว
บ้านเฮาสิบ่เป็นคือนี้เด้อครับบ้านเฮาปวกมันตื้น
บ้านสาวผู้ไทยโปะตื่นอันนี้คล้ายๆเห็ดตาบโยกบ้านสาวผู้ไทย
เห็ดตับอยู่หรือว่า
เห็ดตาบขาว
เห็ดตับแดงนั่นล่ะมันคล้ายๆกันขายาวๆคือเดียว แต่มันสีขาวซื่อๆ
งามขนาด
นี่ซองดอกครับ
ขาดบ่เฮ้ย
พอแล้วครับนี่ เป็นดอกเดียวเนาะ เลิกๆอยู่ดอก โอ
อุ้ยมีอีดอกนึง
้ เราก็เห็นครับวันนี้นะ
โอ้สองดอกแรก
ย่างจน <laughs> ขาลอยไปจังหน่อย
ย่างจนท้อ
โอ้เป็นห้อยเป็นเอาอยู่นะ
บ่
สองดอกครับเพิ่น นี่ทีละดอกครับ อันนี้อีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี่ สองดอกครับ อีกสองดอก นี่เห็นตะไคร้ นึกว่าเห็ดปวกแดงครับบ่แม่น โอ้ดอกเดียว อื้อหื อย่างมาหากระเพาะครับ สองดอกย่างไกลๆ
3 กิโลดอก
3 กิโลสองดอกอันนี้
3 กิโล2ดอก
มาเบิดแล้วบ่เนาะ เนาะ นี่อยู่นี่ครับ ดอกไงนี่ ปวกแดงเขายังบ่ทันได้พ้ออีกอยู่ <laughs> ตามหากันต่อไป ดอกหนึ่ง ขายาวๆ ยาวโอ
ยาวอยู่
้
ยาวหน่อยนึง
ลูกก็ออก
ลูกเหมาะเลย
สักดอกสักดอก
สี่ดอกดอกนั้นแบบใบตองพัดมนใบตองขึ้นมา
โอ้
เอา ไม่เห็นแหละ ไอ้ตำรวจก็เอาเนาะขาเพิ่นโอ้มันกาดหมดเลยเฮ้ย
โอ้
พูนะ
โอ้ป๊าด
อู้
แสดงว่าเลิกจัด
โอ้
โอ้ ดอกมันเอานี่
มันหายากอยู่บ่
เฮงหายาก
ย่างมาจน แจ้ง
น่าจนแจ้งครับ <laughs> ย่างบ่ไก่นึงมื้อนี้นะ ไม่เป็นอีบ่
จอดรถอยู่มองนึงออกมามองนึงเลยเดี๋ยวนี้
เอ อย่างรอไปรอมาครับนี่ เอารอเบิ่งอีกก่อน มันพ้ออีกบ่ เก็บไปครับ
แม่นหมดเลยเด้อ แม่นหมดเลยนี่ เห็นไหมนี่
เอา
แล้ว
พี่น้องครับ นี่ครับ
นั่น
มาพ้ออีกช่องหนึ่งครับ
เห็นบ่ มาพ้อกัน นี่ บางนึงนี่บ่ทันได้ย่างมาสองก้าวอยู่พ้อเห็นแล้วน่ะ นี่ นี่ เห็ดปวกขาว อ้าว
พ้อช่องกานิกาเนาะ
อ๋อ ครับ ครับ สวัสดีครับ
โอ้ย มาพ้อแล้วครับ
พ้อคนหมานก็หมานทันที
แม่น หมานทันทีเลย
เบิ่งเพิ่นหมานคัก เพิ่นเต็มตาแล้ว โอ้ย
เฮาบ่มาแต่เช้าบ่เห็นเห็ด
เออ
เพราะว่ามันออก
สะออน
ดอกใหญ่ด้วยเห็ดปวกขาว
สะออนแฮงของเพิ่น
ต้องมาเรียนรู้นำเพิ่นเด้อเฮา
เออ ไปข้างนั้นโลด โอ้ย มีแต่อัน
โอ้ย
ฮอยเพิ่นเอา
คนเขาฟัง
เอา หาก็เห็นครับ สามดอก
โอ้ หลายดอกอยู่เนี่ย พุ่น พุ่น พี่ ลูบๆ มึงดีๆ เด้อ
อ้าว
เอา
พุ่นดิ มีตุ่มพุ่น เห็นบ่ เอ้า อันนี้
หักบ่
อันนี้นะ อุ้ย
อะไร หมดบ่
ขี้เข็บบ่
ไม่แม่น จักเลย เอ้า ที่นี่ก็มีบ่
แมงค่ะ แมง คือว่า
อ๋อ ดึงกันไปเรื่อยๆ เฮาก็พ้อแต่เห็ดเขียวเนาะ นี่ พ้อแล้วครับ เธอเปิด เอ้า คือหักคือนี่ล่ะ ล่มหมดแล้ว
มัน
มันมีแนวกิน
โอ้ย ไม่ได้เลยดอก
เฮาเห็นมันคือเป็นจั่งซี้ไป ดอกตูมดอกหนึ่งครับ โอ้
โอ้ย
นี่ครับ พ้ออีกแล้ว เห็ดเขียวนี่ โอ้โห บ่เห็ดปวกแดงนี่ โอ้ อยู่อีกดอกหนึ่งครับ นี่ พอแล้วนี่ พอนำหมู่แล้วครับ ยังดอกหนึ่ง ลำเก่าหม่องเพิ่นเอา ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห เขาบ่ได้ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นแล้ว ดอกเดียวบ่ เฮาก็ได้ดอกหนึ่ง พี่ของเฮา พี่
โอ้ ขาบ่ได้คือลูกพี่ลำแท้
เฮาดีดอกหนึ่ง นี่ดี
ว้าย
สองดอกอยู่ เขาเอาก่อนอยู่หั่น
อันนี้ก็คือดีแล้วล่ะ โอ้ย วาสนา
วาสนาลำเก่า แต่ดีกว่าบ่ได้เอ้า โอ้ย หาเบิ่งก่อน หาเบิ่งพ้อมันเป็นหมู่มันใหญ่
ๆ ไม่เน้นเห็นหลายดอก แต่วันนี้
อย่าเพิ่งกดออกเด้อ ติดตาม เบิ่งไปเรื่อยเด้อพี่น้อง ทมเห็น ทมเห็น
ทมเห็น
ยังอยู่นี่ครับ อีกสามดอก ใต้ใบตอง ฮึบ ฮึบ โอ้ มีอีกดอกหนึ่งครับ อยู่ใต้ใบตอง นี่ เห็นปะ
คือไม่เห็นคือหมู่
สองดอกพุ้นเด้อครับพี่น้อง โอ้ หม่องเพิ่นเอาโน่นน่ะเนาะ ทางนั้น เพิ่นเอาอยู่บ่ครับ บ่ได้ปิ้งได้ป่นแน่บ่มื้อนี้เนาะ ดอกบานใหญ่แท้ บานเชียง โอ้ย ขาเพิ่น อ๋อ เบิ่งขาเพิ่นครับ
เด็ด
สองอันเด้ เอ้า เจอสองดอกขึ้นอีกอะ ที่การอยู่สัก เออ
ดีกว่าไม่เห็นเนาะ
ดีกว่าบ่เห็น สีเขียวอีกแล้ว บ่าวผู้ไทยนะ <laughs> พ้อแต่สีเขียว
เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งบ่เลย
ไม่จัก
แต่ว่ามันหวานเนาะ สีมันคือหวาน
เอ้ย เห็ดเผิ้งกับเห็ดเผิ้งมีหูจัก อันนี้มีเคย อันนี้แต่ว่า
เออ
เมื่อนั้นเอาไปแกงมันหวานอยู่
มันแซ่บอยู่เนาะ
คือมันแกงดอกสองดอกมันก็เลยอันนี้บ่ เห็ดเผิ้งหยัง บ่สาวผู้ไทยนี่
นี่ อุ้ย
เคิ่งตา เคิ่งตา
ว่าสิบ่ได้ฮาวนี่ นี่ครับ ผลงานเฮา ย่างจน โอ้ย บ่อยากเว้าเลยครับ
<laughs> ย่างจนย่างไม่ออก
สุดยอด โอ้ย ย่างตั้งแต่ตี 3 กว่าๆ ครับ จนตอนนี้ประมาณ 2 โมงแล้วมั้ง
มาฮอดพี้มันตี 3 ตี 3 ครึ่งเด้ มาฮอดพี้นะ
ประมาณตี 3 กว่าๆ ตี 3
เกือบตี 4 ลงป่านะคะ เพราะผู้ไทยจำผิด ว่าเฮาออกมาแต่เฮือนตี 1 ครึ่ง มาฮอดพี้ 2 ชั่วโมงกว่า ขี่รถนะคะ
นี่ครับ
ก็ถือว่า
ได้อยู่
ได้อยู่
เออ เกือบว่าสิบ่ได้เฮานี่พุ้นล่ะ
ได้น้อย แต่ก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่
เก็บหม่องละดอก มาห่ม
โอ้ อยากได้คือเพิ่นเด้เนาะ ที่เต็มตาเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย
ประสบการณ์ปีแรกนะคะ ที่มาหาเห็ดปวกไฟ ปีหน้าสาวผู้ไทยอาจจะหมาน หรือมื้อหน้าสาวผู้ไทยอาจจะหมาน กดติดตามไว้
หรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
ครั้งหน้าอาจจะหมาน
แม่น ครั้งแรก ครั้งสองคือประสบการณ์นะคะ ครั้งที่สามนี่หมานแน่นอน
เออ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้จัก บ่แม่นป่าพื้นถิ่นเนาะ
ไม่เป็นป่าหากิน ได้ขนาดนี้ค่ะ
นี่ครับ เฮาอยากเก็บอยากกินซื่อๆ มันแซ่บครับ เอามากินมื้อนั้นแหละมันแซ่บ
หวานหวาน
แล้วกันบ่มีหยังออกครับ หน่อไม้มันก็มีได้ครับ หน่อไม้ก็
หน่อไม้น่ะ สาวผู้ไทยได้หลาย มื้อตอนไปขุดหน่อขาวเนาะ แต่ว่าหน่อยาวไม่ได้
ครับ
เพิ่นก็ไปหาไว้เพราะเพิ่น ปีนี้สาวผู้ไทยก็เลยไม่ทันเพิ่น
เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า
ค่ะ
ว่าเฮาสิไปหาไสเนาะ หรือว่าหาหยัง
จ้า
คลิปนี้ก็ไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ